อุทิศบุญให้ญาติที่ตายแล้ว บุญนั้นถึงแก่ญาติในภพภูมิใด เรื่องของการทำบุญอุทิศไปให้กับผู้ตายนี้ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระสัพพัญญุตญาณ ทรงรอบรู้ทุกอย่างด้วยพระปัญญา ตรัสรู้ของพระองค์เอง ในบุญกิริยาวัตถุ10 ประการนั้นมี ทาน การให้ ศีล การรักษากายวาจาให้สะอาดบริสุทธิ์ ภาวนา การอบรมจิตใจด้วยสมถะและวิปัสสนา เวยาวัจจะ การขวนขวายช่วยเหลือกิจการงาน อันชอบธรรมของผู้อื่น อัปปจายนะ การประพฤติอ่อนน้อม ปฏิทาน การให้ส่วนบุญที่ตนทำแล้วแก่ผู้อื่น ปัตตานุโมทนา การอนุโมทนาคือชื่นชมยินดี ในบุญที่ผู้อื่นกระทำแล้ว ธรรมสวนะ การฟังธรรม ธรรมเทศนา การแสดงธรรม และทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง บุญประการสุดท้ายนี้คือปัญญา ถ้าทุกคนมีปัญญารู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะยอมรับการทำบุญที่เหลืออีก9ประการว่า เป็นสิ่งที่เป็นความจริง แล้วบุญมีลักษณะอย่างไร บุญก็คือพลังงานอันบริสุทธิ์ มีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่าพลังทั้งปวง เป็นเครื่องนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต คุณสมบัติของบุญก็คือเก็บสะสมเอาไว้ได้ เหมือนกระแสไฟฟ้า ที่สามารถชาร์จเก็บสะสมเอาไว้ในแบตเตอรี่ และยังสามารถอุทิศให้แก่ผู้ที่ละโลกไปแล้วได้ บุญมีคุณสมบัติคล้ายน้ำ คือสามารถที่จะไหลไปได้ไกลๆ เหมือนน้ำจากภูเขา ไหลลงไปสู่ทะเลที่อยู่ไกลแสนไกล บุญก็สามารถที่จะอุทิศให้กับผู้ที่ละโลกไปแล้ว แม้อยู่กันคนละโลกได้ การทำบุญและอุทิศให้กับญาติที่ตายแล้ว เขาได้รับหรือไม่ ถ้าเราทำบุญบุญก็เกิด แล้วตั้งใจอุทิศบุญไปให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไป บุญก็ส่งไปถึงเขา แต่จะได้รับหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับภพภูมิของเขาด้วย เช่นเขาเป็นคนอยู่อย่างไม่ตาย เขาจะได้เมื่อเราไปบอกให้เขารู้ เขาอนุโมทนาแล้วเขาจะได้บุญ หรือเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังไม่ได้รับ แต่ตัวเราผู้ทำได้บุญแล้ว บุญนั้นจะไปรอจังหวะ รอช่องอยู่ก่อน แต่ถ้าเขาไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้า ไปเกิดเป็นภูมิเทวดา หรือว่าไปเกิดเป็นเปรต หรือไปตกนรกอยู่ในยมโลกขุมตื้นๆไม่ใช่ขุมลึก อย่างนี้บุญจะส่งถึงเขาเลย แต่ถ้าเขาไปตกนรกขุมลึกๆอย่างเช่นมหานรก บุญก็ยังส่งไม่ถึงเขา มันเป็นเหมือนกับคุกแบบที่ห้ามเยี่ยม ห้ามประกัน ก็ส่งของเยี่ยมไปไม่ได้ บุญยังไม่ถึง แต่บุญจะไปรอจังหวะอยู่ เขาพ้นจากมหานรกเมื่อใด เมื่อบุญได้ช่องจึงจะส่งผล จริงอยู่สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมที่ตนทำไว้ ใครทำดีก็ได้รับผลดี ใครทำชั่วก็ได้รับผลชั่ว ไม่มีใครรับผลของกรรมแทนกันได้ แม้พวกเปรตที่สามารถรับส่วนบุญที่ญาติมิตรอุทิศไปให้จากโลกนี้ได้ ก็เพราะเปรตได้ทำบุญด้วยตนเอง ในข้อปัตตานุโมทนา คือชื่นชมในบุญที่มีผู้อุทิศไป ถ้าไม่ชื่นชมในโมทนาบุญ ก็ไม่เกิดแก่เปรต การอนุโมทนานั้น เปรตต้องทำเอง ไม่มีใครทำให้เปรตได้ พวกเราในโลกมนุษย์นี้ ก็ทำได้แต่เพียง บุญในข้อปฏิทาน คืออุทิศบุญที่ทำแล้วให้เปรตเท่านั้น ถ้าเปรตยอมรับบุญที่เราอุทิศไปให้ เขาก็จะชื่นชมอนุโมทนา เมื่อเขาชื่นชมอนุโมทนา บุญก็จะเกิดแก่เปรต แต่ถ้าเปรตไม่ยอมรับหรือไม่ทราบ ไม่ได้ชื่นชมอนุโมทนา บุญก็ไม่เกิดแก่เปรต เปรตก็ยังไม่ได้รับบุญที่มีผู้อุทิศให้ เมื่อบุญไม่เกิดแก่เปรต เปรตก็ต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป แต่ถ้าบุญเกิดแก่เปรต เปรตก็จะพ้นจากความทุกข์ทรมาน บางครั้งถ้ากรรมของเปรตเบาบาง อนุโมทนาแล้วก็พ้นจากสภาพเปรตเป็นเทวดาทันที ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็มีเล่าไว้ในพระไตรปิฎก ขุททกนิกาย เปตวัตถุ สำหรับเทวดานั้น แม้ท่านจะมีความสุข มีอาหารทิพย์ แต่ถ้าท่านทราบว่ามีผู้คนในโลกมนุษย์นี้ทำบุญแล้วอุทิศให้กับท่าน ท่านก็ยินดีรับ ถ้าท่านเป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านก็ชื่นชมอนุโมทนาด้วย บุญในข้อปัตตานุโมทนาก็เกิดแก่ท่าน แต่การอนุโมทนาของเปรตกับเทวดานั้นต่างกัน เทวดาอนุโมทนาแล้ว สิ่งที่เทวดาจะได้ก็คือกำลังบุญที่มีมากขึ้น เช่นมีรัศมีมากขึ้น มีอำนาจในภพภูมิที่ตนเองอยู่มากขึ้น หรือเสวยทิพยสมบัติได้นานขึ้นเป็นต้น เปรตที่รับส่วนบุญได้ และไม่ได้มีอย่างไร ในเปตวัตถุอัฏฐกถาแสดงเปรตสี่จำพวก คือ 1. ปรทัตตุปะชีวิกเปรต เป็นเปรตที่เลี้ยงชีวิตอยู่ โดยอาศัยอาหารที่ผู้อื่นให้โดยการเซ่นไหว้ 2. ขุปปีปาสิกเปรต เป็นเปรตที่อดอยากหิวข้าว หิวน้ำอยู่เป็นนิจ 3. นิชฌามาตันหิกเปรต เป็นเปรตที่ถูกไฟเผาให้เร่าร้อนอยู่เสมอ และ 4. กาลกันจิกเปรต เป็นเปรตในจำพวกอสุรกาย หรือเป็นชื่อของอสุราที่เป็นเปรต ดังนั้นเปรตที่สามารถจะได้รับส่วนกุศลที่มีผู้อุทิศให้นั้น ได้แก่ปรทัตตุปชีวิกเปรต จำพวกเดียวเท่านั้นเอง เพราะเปรตจำพวกนี้โดยมาก อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับมนุษย์ ถึงกระนั้นก็จะต้องรู้ว่าเขาแผ่ส่วนกุศลให้ จึงจะสามารถรับได้ด้วยการอนุโมทนา ถ้าไม่รู้ไม่ได้อนุโมทนา ก็ไม่ได้รับส่วนกุศลนั้นเหมือนกัน เมื่อเปรตอนุโมทนาแล้ว นอกจากบุญจะเกิดแก่เปรตแล้ว เปรตก็ยังได้รับข้าวของอันสมควรแก่ฐานะของเปรต ตรงตามที่ผู้อุทิศไปให้ด้วย เช่นมีผู้ถวายอาหารและอุทิศให้กับเปรต เปรตอนุโมทนา แล้วได้บุญในข้อปัตตานุโมทนาแล้ว ยังได้รับอาหารอันสมควรแก่ฐานะของเปรตด้วย ทำให้เปรตอิ่มหนำสำราญ พ้นจากความหิวโหย หรือเราถวายผ้า เปรตก็จะได้รับผ้าทิพย์ปกปิดร่างกาย ทำให้พ้นจากสภาพเปลือยกายได้ เราถวายน้ำและอุทิศให้ เปรตก็ได้ดื่มน้ำทิพย์ พ้นจากความหิวกระหายด้วยอำนาจของการอนุโมทนา ดังเรื่องในอดีตของพระเจ้าพิมพิสาร ที่พระองค์ทรงถวายทาน มีภัตตาหาร ผ้า ที่นั่ง ที่นอน แก่ทักขิไณยบุคคล มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วทรงอุทิศให้แก่หมู่ญาติ จะเห็นว่าบุญสามารถอุทิศให้กันได้ ถ้าไม่แบ่งบุญ ญาติที่ล่วงลับไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ส่วนบุญกับเรา พระพุทธองค์จึงทรงสอนเหล่าพุทธบริษัท ให้รู้จักการอุทิศส่วนบุญให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไป เมื่อเราให้เขาได้มีส่วนแห่งบุญ แทนที่บุญจะหมดไป แต่กลับกลายเป็นได้บุญเพิ่มขึ้น เหมือนต่อแสงเทียนให้สว่างยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเริ่มจากตัวผู้อุทิศส่วนบุญ ซึ่งเป็นดวงที่หนึ่ง ขยายต่อเป็น2ดวง 3ดวง 10ดวง 100ดวง 1,000ดวง ยิ่งต่อไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสว่างไสวเพียงนั้น โดยเฉพาะหลังจากออกพรรษาช่วงเทศกาลทอดกฐิน เราจะได้โอกาสสั่งสมบุญที่มีอานิสงส์มาก ทำบุญแล้วปลื้มปิติ ก็ย่อมปรารถนาที่จะแผ่อุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติที่จากไป ปรารถนาให้เขามีความสุขเช่นกัน โดยหลักให้ทำใจใสๆ นึกถึงชื่อหรือรูปร่างหน้าตาของหมู่ญาติหรือบุคคลที่เราต้องการแผ่ส่วนบุญชนิดจำเพาะเจาะจงให้ แต่จะอุทิศส่วนกุศลโดยรวมๆ อิทังเมยาตินังโหตุ สุกิตาโหตุ ญาตโย ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงประสบความสุขด้วยเถิด